สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศี ตุลธาตุลมนะคะ กับ ดวงดีปี สองพันยี่สิบสี่ ปีมะโรง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราศี ตุลธาตุลมมาวางแผนร่วมกันนะคะ ดูดวงดาวของวันสิ้นปี ปีมะโรงเลยค่ะ ดาวเกตทับลัคนา ของเก่าสิ่งเก่าของเก่าแก่สิ่งลี้ลับเร้นลับญาณสัมผัสนะคะ ถ้าเป็นดาวเกตก็ ถ้า เป็น บุคคลก็คือชาวต่างชาติ ต่างแดนต่างถิ่นการเดินทางไกลนะคะ เกี่ยวข้องกับญาณสัมผัส สิ่งลี้ลับเร้นลับ ตัวเองค่ะ เมื่อมีดาวเกตทับลัคนาส่งแรงไปถึง หุ้นส่วนคู่ค้า คนรักการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม ตัวตนของตนเองดาวศุกร์ เป็นดาวศุกร์มรณะ มรดกตกทอดการเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลงยกย้าย มีดาวมฤตยูอยู่ไปเลยค่ะ มีนาหกหกถึงเจ็ดปีข้างหน้า มีดาวพฤหัสอริ อุปสรรคปัญหาต่อสู้การแข่งขัน สิ่งที่ได้มาความหนักเหน็ดเหนื่อยยากและเป็นดาวพฤหัสสัจจะเพื่อนร่วมการค้าการงานการสังคม การเดินทางไกลติดต่อสื่อสารการค้า ก็ได้ลาภนะคะ ลาภจากยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่กับการงานอาชีพร่วมกันกับคนรักคู่ค้าคู่ครอง ตัวเองนะคะ มีดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนมรณะการ เดินทางไกลสิ่งที่ได้มา การได้ ศึกษาเรียนรู้เข้าทางพระศาสนานะคะ ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ พฤหัสอยู่มรณะ ก็เป็นเรื่องราวของตลอด ปีหน้านะคะอืมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับมรดกตกทอดที่จะ ลงมือทำ เพื่อที่ตนเองได้ลงทุนนะคะ ดาวศุกร์พบกับดาวเสาร์ ลงทุนร่วมกัน บุตรหลานบริวาร พี่ดอกออกผลสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็มีความ มั่นคงเข้มแข็งกับหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยค่ะ ศุกร์เสาร์แม้จะเป็นดาวคู่อุปสรรคศัตรูปัญหานะคะ ก็มีพลังที่เข้มแข็งกับความมั่นคงของหลักแหล่ง หลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยที่ดิน โรงเรือนโรงงานนำมาลงทุนแล้วก็ได้ลาภนะคะ อืม ได้ลาภค่ะ กับการงานการสังคมกับเพื่อนฝูงเพื่อนพ้อง เรื่องราวของความรักตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนผูกพันมั่นคง กับ หุ้นส่วนคนรักคู่ค้าร่วมการงานกันนะ การงานนี้ก็ได้ลาภผลการเงินรุ่งเรืองจากงานทางไกลงานการค้าต่างถิ่นการเดินทางนะ ส่งแรงไปถึง การลงทุนตลอด สิบแปด เดือนเต็มนะคะ การแข่งขันเริ่มต้นได้ที่ตัวเราชาว กุมไม่ใช่ชาวตุลค่ะ มาดูที่ ไพ่ทาโร่ค่ะ ชีวิตสุขสบายมากขึ้น ตกหลุมรัก เรื่อยๆไม่รีบร้อน รักในงานศิลปะกับสิ่งที่ทำ ก็สถานการณ์การเงินนะคะ กับคนรักการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมการงาน ความแน่นอนที่ว่าแน่นอนนั้นไม่แน่นอนนะคะ ไม่ประมาทแล้ว ก็ ร่วมกันกับคนรักหุ้นส่วนคู่ค้านะ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ สมหวังค่ะ สมปรารถนาดังใจหวังค่ะ ที่ผ่านมาก็รวยเศรษฐกิจมั่งคั่งด้วยความไม่ประมาทนะ แม้เศรษฐกิจภายนอกผู้คนไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยตนเองกับคนรัก ก็ได้ร่วมการเดินทางทำการงานนี้ไปยาวๆเลยค่ะ สิบแปด เดือนเต็ม กับ เรื่องราวของการลงทุนที่มั่นคงกับคนรักคู่ค้ากับเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี มี ผลตอบแทนงอกเงยร่วมกันกับบุตรหลานบริวารน่าจะเปิดหลักสูตรคอร์สออนไลน์สั้นๆ เรียนรู้ใฝ่รู้ไม่สิ้นสุดนี้ลงตัวนะคะ กับสิ่งที่ลงมือทำเริ่มด้วยรักและเอาใจใส่ อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลก็มีโรงเรือนโรงงานดาวเสาร์ค่ะหมุนรอบมาในรอบ สามสิบ ปี ก็ยังคงอยู่ในเรือนการลงทุนการค้าขายร่วมกันกับบุตรหลานบริวาร ก็ มีศุกร์เสาร์นะคะ ในรอบปี ศุกร์เสาร์เล็งไปที่ ลาภะได้ลาภยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ ก็อยู่ในกำมือที่จะหมุนกงล้อไปด้วยมือชาวตุลที่จะทำการงานการสังคมกับกัลยาณมิตรคู่ค้า การงานนี้ก็ยินดีบริการเอาใจใส่เกิดความมั่นคงของหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัย work from home ก็ใช่นะคะ มีหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์ ที่มั่นคง Nothing impermanent นะคะ ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไปนะคะ เรามาจะเจอกันชั่วคราวนะ อันนี้ก็ดาวตัวแทนของดาวมฤตยูลี้ลับเร้นลับเข้าไปเกี่ยวข้องก็แตกฉานในงานทางด้าน ที่สืบทอดมรดกเดินทางไป เพื่อได้รับตำแหน่งการงานนี้ เป็นแพทย์หมอพยาบาลก็ใช่นะคะ มีประสบการณ์นะ ก็ได้พบกับ ความรักกับคู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างชาตินะ พูดน้อยต่อยหนักนะคะ ก็เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ เก่งมีความสามารถในการงานการสังคมนะคะ การเดินทางไกลก็ไปรับมรดกตกทอดเพื่อลงทุนหาลาภผลเพื่อยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะคะ ก็ได้พบรักกับสายเปย์ใจดีใจบุญสุนทานนะไม่เอาเปรียบใคร ก็ ชีวิตลงตัวแล้วก็แบ่งรายได้ให้คนที่มีน้อยกว่าชีวิตลงตัวกับการเงินรายได้แบ่งให้การกุศล ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะสรุปแล้วมีการแข่งขันเริ่มที่ตัวเรา มีกลุ่มก้อนธุรกิจ ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะการงานอาชีพการสังคมนะคะ ก็ได้พบกับความมั่นคงการลงทุนได้ลาภจากการแข่งขันค่ะ ไม่ประมาทกับ การเดินทางของชีวิตค่ะ โชคดีค่ะ